อาบน้ำให้กับลูกน้อยวัยทารกแรกเกิด
ปิดแอร์และปิดพัดลมเตรียมน้ำอุ่นใส่กะละมังให้เรียบร้อยสระผมให้ลูกก่อน โดยการห่อตัวลูก ลูกเข้าทางด้านข้างลำตัว ข้างที่คุณแม่ไม่ถนัดนะคะ มือของคุณแม่ประคองต้นคอลูกไว้ คุณแม่ใช้นิ้วหัวแม่มือ แล้วก็นิ้วชี้ ปิดตรงบริเวณใบหูทั้งสองข้างเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าหูลูกน้ำชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดใบหน้าลูกก่อน เริ่มสระผมลูกนวดวนๆให้ทั่วทั้งหนังศีรษะของลูกล้างฟองผลิตภัณฑ์ออก ทำการอาบน้ำให้ลูกค่ะ คุณแม่อุ้มลูกโดยใช้มือข้างที่ไม่ถนัดประคองต้นคอลูกไว้ ส่วนมือข้างที่ถนัดประคองที่ก้นของลูกค่ะนำลูกลงกระมัง โดยใช้มือข้างที่ไม่ถนัดของคุณแม่ เคลื่อนแขนของคุณแม่มาประคองต้นคอลูกไว้ ส่วนนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้จับตรงบริเวณรักแร้ของลูกค่ะ เริ่มอาบน้ำให้ลูกจากการฟอกสบู่ทางลำตัวด้านหน้าฟองสบู่ออกให้หมด สบู่ที่แขนและมือของลูกทั้งสองข้าง และรีบล้างฟองสบู่ออกให้หมดค่ะ ที่บริเวณอวัยวะเพศของลูก ขาและเท้าของลูกทั้งสองสลับมาทำความสะอาดทางด้านหลังของลูก เปลี่ยนมือข้างที่ถนัด ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ จับรักแร้ของลูกไว้ และแขนของแม่ประคองที่อกและคอของลูก โน้มตัวลูกมาทางด้านหน้าเล็กน้อย เริ่มฟอกสบู่ที่หลัง ก้น ขาทั้งสองข้างของลูก สลับมาล้างเอาฟองสบู่ที่ติดอยู่ทางด้านหน้าลำตัวของลูกออกจนหมดแล้วนำตัวของลูกขึ้นมาจากกะละมัง